ใครคือผู้ควบคุมโลก และพวกเขาควบคุมด้วยอะไร แล้วผลประโยชน์จะเกิดอะไรกับพวกเขา วันนี้เรามาตื่นรู้เรื่องนี้กันกับหนุ่มมันนั่งเมาครับ ถ้าคุณมองออกไปบนโลกใบนี้ตอนนี้นะครับ คุณจะเห็นว่ามนุษย์นั้นอยู่กับความกลัว อย่างที่ผมเคยเล่าหลายๆคลิปนะครับว่าตัวเราก็เหมือนกันนะฮะตั้งแต่เช้า จนจรดเย็นนะฮะคุณสร้างความกลัวให้กับตัวเองตลอดเลย ไม่ว่าจะกลัวเรื่องอะไรก็ตามกลัวเรื่องชีวิตกลัวเรื่องครอบครัวที่เล่าให้ฟัง แต่ปัจจุบันนี้มันมีความกลัวมากขึ้นนะครับ ถ้าคุณต้องการทำให้คนในโลกนี้เกิดความกลัวพร้อมกัน คุณว่าคุณต้องสร้างอะไร แน่นอนที่สุดนะครับเขาต้องสร้างเหตุการณ์ให้มนุษย์เนี่ยเกิดความกลัว เพราะเมื่อมนุษย์เกิดความกลัว มนุษย์จะสั่นสะเทือนพลังงานด้านลบออกมานะครับ แล้วคุณคิดดูนะครับว่าคนทั้งโลกอะสั่นสะเทือนด้านลบมาพร้อมกันเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเกิดพลังงานมหาศาลเลยนะครับ แต่เป็นพลังงานด้านลบ และพลังงานด้านลบนี้มันไม่ได้ส่งผลดีอะไรเลย เพราะมันจะมีผลนะครับในการที่จะดึงดูดเหตุร้ายหรืออุบัติภัย อุบัติเหตุต่างๆ เข้ามาอีกเยอะแยะมากมายครับ เพราะว่าการสั่นสะเทือนของมนุษย์ด้านลบนั้น มันมีผลต่อโลกใบนี้ มันมีผลต่อเหตุการณ์ มันมีผลต่อดินฟ้าอากาศทั้งสิ้น มันจะดึงเอาความแย่ๆเนี่ยมาสู่โลกมนุษย์อีก และที่สำคัญที่สุดเลยครับ วันนี้ถ้าเกิดคุณอยากได้ผลประโยชน์จากมนุษย์ คุณจะทำอะไรกับมนุษย์ ลองคิดดูฮะ คุณต้องทำให้มนุษย์เกิดความกลัว แล้วคุณต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือมนุษย์นะครับ คุณจึงจะได้ผลประโยชน์จากมนุษย์ ยกตัวอย่างที่ผ่านมาเป็นไงฮะ โรคระบาดเกิดขึ้น ความกลัวนั้นมีอยู่ทั่วทุกหนแห่ง แล้วทำไมเกิดความกลัว เพราะกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง หรืออาจจะเป็นกลุ่มหนึ่งในระดับโลกนี้เขาสร้างให้มนุษย์เกิดความกลัว เดี๋ยวเขาพยายามปั่นทุกสิ่งทุกอย่างฮะ ให้เกิดความกลัวสุดขีดเลย และมนุษย์ทุกคนบนโลกนี้ก็เกิดความกลัว ท้ายที่สุดเขาก็เสนอหนทางออกมาว่า ถ้าวันนี้เมื่อโรคมันมาต้องมีวิธีแก้ไข และท้ายที่สุดเขาก็ยื่นมือในการแก้ไขมา ผู้รับผลประโยชน์คือใครฮะ ผู้รับผลประโยชน์ก็คือคนที่ทำให้เราเกิดความกลัวนั่นเอง วันนี้ถ้าเกิดเขาอยากได้ผลประโยชน์จากมนุษย์ เขาต้องทำให้มนุษย์เกิดความกลัว แผ่นดินไหว อากาศ น้ำท่วม อุบัติเหตุ อุบัติภัย สารพัดเรื่องราว แม้แต่สงคราม ก็เป็นกลไกกลไกหนึ่ง ที่จะทำให้มนุษย์นั้นเกิดความกลัวสุดขีด ปัจจุบันนี้เป็นไงฮะ พอมีเรื่องปะทะกันระหว่างกลุ่มนู้นกลุ่มนี้ ประเทศนั้นประเทศนู้น มีเรื่องต่อสู้กันนะฮะ หรือก่อการร้ายหรืออะไรก็ตาม มันจะทำให้คนทั่วโลกเป็นยังไงฮะ ตึงเครียด ทำให้คนทั่วโลกเกิดความกังวล แล้วก็จะสั่นสะเทือนพลังงานด้านลบออกมา เป็นไปความ เป็นไปตามความต้องการของกลุ่มนี้เลยนะครับ และท้ายที่สุดเขาก็ให้มนุษย์อยู่กับเรื่องแบบนี้ อยู่กับความกลัว อยู่กับความหวาดวิตกทั้งนั้นเลยนะครับ และนี่คือกลไกสำคัญที่ผมเล่าให้ฟังว่าทำไมก็ต้องควบคุมมนุษย์แบบนี้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับ คุณเชื่อไหมครับว่าบางเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นจากการกระทำจากเขาเรียกว่าโปรเจกต์ของพวกเขานั่นเองนะครับ มันไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญฮะ แต่มันมีการเตรียมการให้เกิดขึ้นในหลายๆเหตุการณ์ เพื่อให้มนุษย์นั้นสั่นสะเทือนพลังงานด้านลบออกมา แม้แต่เรื่องแผ่นดินไหว แม้แต่เรื่องอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ความจริงเนี่ย มันอาจจะมาสาเหตุจากกลุ่มพวกนี้ก็ได้ ซึ่งกลุ่มพวกนี้ขอใช้คำว่ากลุ่มคนสามัญ เมื่ออาจารย์ท่านหนึ่งเคยใช้ขอยืมใช้นิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยเขามีจุดประสงค์อะไรนะครับ วันนี้เราทุกคนเนี่ยเป็นมนุษย์เป็นไงฮะ โรคภัยไข้เจ็บก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มนุษย์นั้นตกอยู่ในความกลัว คุณไปร้อยหลังคาเรือน คุณดูสิครับว่าร้อยหลังคาเรือนนี้มีหลังคาเรือนไหนบ้างที่ไม่มีผู้ป่วย มันจะต้องมีผู้ป่วย แล้วคนเหล่านี้ป่วยจากอะไร เราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่อาจจะป่วยจากอุตสาหกรรมบางอย่าง เช่น อาหารการกิน เครื่องใช้ เครื่องอุปโภค เครื่องบริโภค ซึ่งเราไม่รู้เลยว่า มันมากับสิ่งไหนบ้าง คุณเชื่อไหมครับว่าอาหารบางอย่าง หรือเครื่องใช้บางอย่าง มันถูกเคลือบแฝง มันถูกติดตั้ง มันถูก ก็เรียกว่านะ ก่อการมาเรียบร้อยแล้วว่าถ้ามนุษย์เอาเข้าในร่างกาย มันจะเกิดเอฟเฟกต์อะไร แล้วคุณรู้ไหมครับว่าวันนี้ที่เราเป็นมะเร็งกันหลายคนเป็นมะเร็งกัน มะเร็งนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่แบบเขาอยากให้มนุษย์เกิดมากๆเลยนะ อยากให้มนุษย์เป็น เพราะอะไร เพราะเขาได้รับผลประโยชน์ ผลประโยชน์อะไรคุณก็รู้อยู่ใช่ไหมครับว่าแหมพอเราปวดอย่างเงี้ยฮะเราก็ต้องทานยาเนาะ เราก็ต้องไปคีโมเนาะ เราเจ็บไข้ได้ป่วยอะไร เราต้องทำแบบนี้ใช่ไหมฮะ นี่ไม่ใช่เหตุการณ์ระดับเล็กๆนะครับ แต่ว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มคนขนาดใหญ่ กลุ่มคนชั้นนำของโลกเลยเขาว่าได้ เศรษฐีระดับต้นๆ แล้วมีการร่วมมือเกิดขึ้นกับฝ่ายมืดนั่นเองนะครับ ซึ่งกลุ่มคนกลุ่มนี้นะครับเขามีโปรเจกต์มาก เขามีองค์กรอยู่ในมือมากเลย แม้แต่สื่อทุกสื่อเขาสามารถซื้อได้ทั่วโลก เขามีอยู่ทั่วโลกนะครับ องค์กรไหนที่ทำเพื่อประชาชน องค์กรไหนที่เราบอกว่าโหกิจสาธารณะ คุณไปดูฮะ บางกลุ่มบางองค์กรนั้นอยู่ในมือของเขาเรียบร้อยแล้ว กลุ่มคนกลุ่มนี้โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นมหาเศรษฐี เดี๋ยวอาจจะมาจากอดีตจนถึงปัจจุบันจะเป็นกลุ่มมหาเศรษฐีที่คอยสร้างผลประโยชน์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนลองนึกดูได้เลยใช่ไหมครับว่าถ้าสงครามเกิดขึ้นเนี่ยใครได้ผลประโยชน์ ถ้าโรคภัยร้ายแรงเกิดขึ้นบนโลกนี้ใครได้ผลประโยชน์ ถ้ามนุษย์เกิดความกลัวใครได้ผลประโยชน์ ทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกควบคุมมันถูกวางแผนได้หมดแล้ว และที่สำคัญที่อยากจะบอกทุกคนนะฮะ กลุ่มคนกลุ่มนี้นะครับไม่ได้ทำด้วยกลุ่มกลุ่มเดียว ปัจจุบันนี้พวกเขายังคงให้ความร่วมมือกับฝ่ายมืด ซึ่งผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับฝ่ายมืดก็คือกลุ่มต่างดาวนะครับที่เคยยึดครองดาวดวงนี้มาก่อนนะครับแล้วให้มนุษย์ทุกคนเนี่ยตกอยู่เป็นทาส เพราะว่าเขาต้องการให้มนุษย์เนี่ยผลิตพลังงานด้านลบออกมานั่นเองยิ่งผลิตงานด้านลบเท่าไหร่นะครับมนุษย์จะไม่มีวันไปไหนเลย ก็คือเหมือนคุณขังอะไรไว้สักอย่างครับพอคุณขังเอาไว้คนนี้มันเกิดความกลัวพอเกิดความกลัวก็ไม่อยากไปไหน นะนะก็สัตว์เลี้ยงที่เขาเลี้ยงเอาไว้มนุษย์ก็เหมือนสัตว์เลี้ยงของพวกเขาอะพอคุณเกิดความกลัวไปไหนฮะคุณไม่กล้าไปไหน คุณไม่กล้าตื่นรู้ คุณไม่คุณไม่กล้าที่จะหาความจริง คุณอยู่กับความกลัว คุณอยู่กับโรคภัยไข้เจ็บ คุณอยู่กับสงคราม แค่นี้เอง นี่คือการขังมนุษย์ของเขา แล้วต่างดาวพวกนี้เนี่ยเป็นต่างดาวฝ่ายมืดนะครับมันเขาเรียกว่าอะไรนะเขามีความสามารถมากๆ เพราะเทคโนโลยีของเขาเนี่ยมันก้าวล้ำกับเราเป็นหมื่นเท่าเลย ปัจจุบันกลุ่มฝ่ายมืดนี้นะครับได้ร่วมมือกับกลุ่มคนสามัญที่อาจารย์ท่านนั้นเรียกว่าขออนุญาตอาจารย์ด้วยนะครับ เขามีการร่วมมือกัน พอมีการร่วมมือกันในแน่นอนที่สุดฮะมันล้วนแต่เป็นผลประโยชน์ทั้งสิ้นนะครับ คุณรู้ไหมครับว่าฝ่ายมืดเนี่ยเขาเทคโนโลยีของเขาเนี่ยเขาสามารถที่จะโคลนนิ่งคนได้ เขาสามารถที่จะใช้ร่างกายของเขาเนี่ยกลายเป็นบุคคลสำคัญได้ ปัจจุบันเนี่ยผู้นำบางประเทศนะ คุณอาจจะมองว่าอาจจะเป็นผู้นำคนที่เรารู้จักกันแท้ที่จริงแล้วเนื้อในอาจจะไม่ใช่แล้วนะครับปัจจุบันนี้มีการเปิดเผยมากขึ้น ถ้าคุณได้ติดตามของต่างประเทศนะครับ คุณจะรู้เลยว่าปัจจุบันก็มีการติดตามกันนะครับว่ามีผู้นำคนไหนบ้างที่อาจจะไม่ใช่คนปัจจุบัน หรืออาจจะไม่ใช่คนจริง แต่เป็นการแฝงของฝ่ายมืด ซึ่งฝ่ายมืดนี้นะครับอาจจะมีชื่อเรียกนะหลายคนอาจจะเรียกว่า Reptilian เดี๋ยวซึ่งเป็นฝ่ายมืดที่มีอำนาจมากๆสามารถสะกดจิตสามารถที่จะใช้เขาเรียกอะไรนะ ล้วงจิตใจของเราได้เข้าถึงก้นลึกได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสรีระของเขาให้กลายเป็นคนได้ และปัจจุบันนี้นะครับก็มีการข้ามสายพันธุ์ระหว่างฝ่ายมืดกับมนุษย์ ซึ่งเราเรียกว่าลูกครึ่งหลายคนเรียกว่าเกย์เรื่องนี้ต้องไปเรียนรู้จากอีกช่องหนึ่งเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าทุกคนไปติดตามที่ไหนนะครับและทีเนี้ย กลุ่มฝ่ายมืดเองกับกลุ่มคนสามัญที่อาจารย์ท่านนั้นเรียกนะครับผมชอบมากกลุ่มคนสามัญเนี่ยนะฮะก็มีการร่วมมือกันพอการร่วมมือเกิดขึ้นเป็นไงฮะแน่นอนที่สุดครับ มนุษย์คือเครื่องมือของเขาแล้วอ่ะ เขาจะทำอะไรก็ได้เขาจะวางแผนอะไรก็ได้ตอนนี้เขาอยากไปสงครามที่ไหนเกิดเขาสามารถทำได้เขาสามารถใช้กลลวงคนทั่วโลกเนี่ยให้คนทั่วโลกเข้าใจผิดได้เลยว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดแบบนี้เพราะแบบนี้แต่แท้ที่จริงไม่ใช่ ยกตัวอย่างนะครับเช่นเหตุการณ์ในวันๆก็ดีที่เกิดขึ้นหลายปีที่แล้วนะฮะหรือเหตุการณ์แผ่นดินไหวในบางประเทศนะครับอาจจะไม่ใช่เป็นภัยธรรมชาตินะครับความกลัวต่างๆฮะที่ทำให้มนุษย์ตายหมู่มีการเสียชีวิตมากขึ้นนะครับความกลัวเหล่านี้เป็นขบวนการที่ค่อยๆสร้างขึ้นและนับจากนี้ไปทุกคนเตรียมตัวเลยฮะว่าโรคเนี่ยมันจะมาแน่นอนเพราะกลุ่มนี้กำลังสร้างโรค ไปทั่วโลกและเขากำลังเตรียมที่จะได้รับผลประโยชน์จากมนุษย์นั่นเองแต่สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดคือการควบคุมมนุษย์เนี่ย นับแต่วันนี้ไปนะครับอะไรก็ตามที่เข้าสู่ร่างกายของคุณนะเดี๋ยวคุณจะได้ติดตามนะครับหรือติดตามช่องอื่นก็ได้มันจะควบคุมควบคุมคุณ ผมย้ำมาตรงนี้นะฮะว่าอย่าปล่อยให้สารอะไรก็ตามเข้าสู่ร่างกายคุณเด็ดขาดเพราะคุณจะสูญเสียความเป็นมนุษย์ทันที มันมีแน่นอนในอนาคตนี้นะฮะ แล้วมาคุยกันใหม่กับหนุ่มมังนั่งเมาครับ